Seven eight nine
Because of you I shine
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับพวกเรา
บัส
บัส
นะจ๊ะผมครับผมวันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มา react เอ็ม วี เพลง Universe ของ MXFRUIT นะครับผม
เย้ครับผมซึ่งเป็นซิงเกิลสุดท้ายของ MXFRUIT ด้วย
และเป็นซิงเกิลปิดท้ายของอัลบั้ม
ใช
Universe นะครับเพลง
่
ซึ่งเพลงนี้ชื่อ Universe อัลบั้มชื่อ Universe เอาจริงเราต้องบอกเราเราเราเคยดู
เราเคยดูมาแล้ว
เอ็ม วี นี้แล้ว
เพลงนี้ปล่อยมาสักพักแล้ว
สักพักละสักพักละ
ใช่ประมาณสักพักแล้ว
ผมดูตั้งแต่แบบวันที่เขา MXFRUIT Live แบบผมไปดูในทีวีวันนั้นเลย
จริงเหรอฮะ
สมูทตี้ตัวจริง
ที่ทำไม
ดีนะฮะดีดี
ผมว่า
เราเราจะรอฝุ่นรออะไรทำไมครับไปดูกันดี
รอฝุ่นขึ้นมา
รอฝุ่นรออะไรไงไรฝุ่น
อ๋อ
ไปเลยครับ
Let's go Universe
โอ้
ยัง
ผมว่าเนี่ยเชื่อผมนะแถวกาญจนบุรี
Universe
คุณคุณร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะ
ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์
ชัวร์ ไปถามใครมาเนี่ย
เฮ้ย
ผมเดาถูกป่ะ
เอ้ย
ผมว่าที่ที่ใกล้ๆแบบที่ผมถ่ายเอ็ม
หากว่าเธอนั้นเคยได้
วี Hater ได้
นี
ฟังเพลงนี้
จริงเหรอ่ไม่รู้เลยดาว
โชเฟอร์โรเชลครับ
ยังมีที่ได้
ใช่วันนี้ ผมไปคุยกับเชลมาเชลบอกว่าขับจริงด้วย
ไม่ไม่น่าใช่
อุ๊ยไทยไม่ใช่
ขับจริง
ไม่ค่อยเหมือน
ไม่ใช่เพื่อนผมนะไม่ใช่ผม
อ๋อ อ๋อ
ทุกเรื่องราวขอบคุณที่
ๆอ่ะเขาถอดป้ายนะครับถอดป้าย
ข้าง
เหมือนเพิ่งเสร็จงานมาปะ
ใช่แบบแบบ
เพิ่งเสร็จเสร็จจากงาน
ถอดป้ายไป แล้วเขาไปชิลต่อ
บัสบัสเอาบ้างวะ
อ๋อเขาเสร็จงานเช้าจริงเหรอ
Mountain View ไม่เขาอาจจะเพิ่งมาถอดป้ายตอนเช้าก็ได้อาจจะขับรถ
อ๋อเออว่ะทำไมไม่ถอดตั้งแต่เมื่อคืนวะ
ต้องต้องถามต้องถามโรเชล
ก็ทำให้ฉันมองโลกได้ดีขึ้นกว่าเดิม
เพลงดีวะ
มูดดี
อ่าถึงถึงบ้านพักแล้วนะครับบ้านพักตากอากาศนะครับทุกคน
เออ
และการที่เราได้เจอกันมันถูกลิขิตไว้แล้ว
ดีมูดดี
สำเนียง
มีดาวนับล้าน ใครจะไปคิดและฝันว่าเราจะได้พบกัน เธอทำให้โลกใบเล็กของฉันมีความหมาย และทำให้แสงของดาวดวงนี้ไม่เคยหายไป จักรวาลฉัน
นี่ครับเขาแปรงฟันคนเดียวไม่ได้นะครับเขาต้องแปรงฟันพร้อมกันทุกคนนะครับ
ความทรงจำที่เรามีกันยังคงสวยงาม
เอ้ยถ่ายรูปถ่ายรูป
ขอบคุณที่มีกัน ขอบคุณทุกเรื่องราว
อ๋อเพลงมันต่อ
ฉันฉันโชคดี
เขาหัวเราะอะไรกันอ่ะคุณรู้ปะ
พบเธอ
เขาอ่ะคุณลองเดาดู
ผมว่าเขาแบบว่าอ่าไง
ไม่เพราะว่าไอ้ข้างหลังกล้องบอกว่าเดี๋ยวเข้าไปแล้วยิ้มหัวเราะอย่างนั้นอย่าง
อ๋อ อันนี้เรียกว่าไพ่ยิปซี
ชื่อของเธอที่จำทุกๆสิ่งที่ทำนั้นมันทำให้เธอ
ไพ่ดวง
ให้แบบผีทำนายป่ะถ่าย
เออใช่ใช่
prediction
ก็คือดูดวง
คือ feel นั้นคือ feel นั้น มีเดินเล่นกีตาร์ว่ะ เล่นดีเพื่อนหลับหมดเลย
ชอบท่านอนโอปาเพชรมาก
โอ
ไอ้นะ
้
ชอบท่านอนโอปาเพชรไหม
ไปเดินป่ากันเหรอ
จะบอกโรเชลตรงเนี้ยเหมือนไกด์ไกด์พาเที่ยวมากอะ
โอ้
เจเชลเจเอเจเชลเจเช
กล้ามหน้าท้อง
เชลบอกว่าทางนี้นะครับรู้ทางค่ะเดินแบบหนูรู้ทางอะไรเงี้ย
ล
จักรวาลนี้มีดาวนับล้า
อยากไปเดินป่าอย่างนี้อยู่นะ
จริง หลับหลับหลับ
แปะแปะเอออย่าง
อุ้ย มีผีเสื้อด้วยเมื่อกี้ เขาเปลี่ยนจากยิปซีเป็นอูโน่แล้วนะทุกคน อูโน่อะไร
ช็อตเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้โคตรยูเชล
อูโน่อะไรอูโน่อะไร
เปล่าไม่ใช่ช็อตเมื่อกี้โคตรโรเชลอ่ะไอไอวิธีการทำเมื่อกี้
ท่าทางเนี่ย
เออ
เฮ้ย เอ็ม วี นี้เขาหลับกันเยอะอยู่นะ
ก็ดูเป็นแบบสามวัน
รู้ไหมเอรถอย่างงี้เขาเรียกรถอะไร
ไม่รู้
ให้ทาย
รถอะไร
รถเต่า
ไม่ใช่รู้ว่ารถอะไร
เฮ้ยทำไมเขาดูแบบ
รถอะไร
รถยนต์
เงียบลงอ่ะ
ที่นั่นคุณหลายดอกกันนะเนี่ย
เขาดูเงียบขึ้นนะ
โอ้ไม่ก็ต้องกลับ
ใช่ใช่อันนี้อันนี้มันเริ่มเป็น transition แบบจุดเปลี่ยน
ก็คือต้องกลับมา กรุงเทพเหรอ
ดีว่ะ
ใครจะไปคิดและฝัน
ทุกคนดู
ทำไมเริ่มเศร้ากันนะ
เศร้า
เรารู้สึกว่า
เราต้องแยกกันเหรอ
เราว่าไม่รู้
แบบจบทริปแล้ว
คลิปคลิปอาจจะใกล้แบบใกล้หมดแล้วไง
จบทริปนี้แล้ว
จบคลิปแล้วไง
และทำให้แสงของดาวดวงนี้ไม่เคยหายไป ฉันรู้ว่าฉันมีเธอ
เอ๊ะ อ่ะ
อะไร
กันยังคงสวยงามเสมอขอบคุณที่มีกัน ขอบคุณทุกเรื่องราว ฉันฉันโชคดีที่ได้พบเธอ
จะอินอยู่
เร็วชอบฉากจบมาก
ใจของเขาคนนี้
รู้สึกเหมือนว่า อืมนั่นแหละ
Mix mixed fruit was here
What
เคยมาที่นี่
โอ้โห
มันมีท่อน อ่ะเดี๋ยวเราเฮ้ยเฮ้ย
เปล่าเปล่าอินอินอินหมายถึงว่าขอพูดก่อนแล้วกัน ดูแล้วรู้สึกแบบเขาเรียกว่าอะไรวะคือ MXFRUIT อะเป็นรุ่นพี่เราใช่ปะหมายถึงว่าเรา
ใช่
train มาเราแบบอยู่ค่ายนี้มาคือผมมาอยู่ตั้งแต่แบบเขายังเป็น trainee
เป็น trainee เหมือนกัน
ผมก็ฝึกกับพวกเขามาก่อนตั้งแต่แบบเป็น เป็น trainee ด้วยกันเหมือนกันนี่แหละแล้วแบบคือผ่านอะไรมาก็รู้สึกผ่านมาด้วยแบบพี่พวกพี่แก่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วแบบพอมารู้ว่าเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายรู้สึกว่าแบบโห
อืม
พวกพี่แกเขาเก่งมากๆแล้วก็
ก็อยากจะให้มีความสุข
ไม่ว่าเส้นทางของแต่ละคนจะเป็นยังไงหลังจากนี้ก็อยากให้ทุกคน
มีโอกาสเจอเจอทางที่ดี
ได้ ได้เจอได้เจอ
เออ จริงจริงไม่
ได้ได้ทำในสิ่งที่ตัวเอง
อืมอยากทำ
อยากทำได้
จริงตามนั้นเลยคือแบบรู้สึกแบบเขาดูเขาเขา dedicate กับงานมากหมายถึงตั้งใจกับงานหลายๆงานมากแล้วก็ผมเห็นความความความเก่งเขาความตั้งใจเขาแล้วผมอะเป็นคนที่ดูอยู่ห่างๆนะแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้แบบว่าไม่รู้ว่าในอนาคตไปสายไหนต่อหรือยังไงต่อแล้วก็ส่วนตัวผมอยากอยากให้พี่แกได้ดีมากๆอะไรผมหวังดีมากๆแล้วก็ยิ่ง
อืม อืม มีความสามารถ
ยิ่งดู เอ็ม วี เนี้ยผมรู้สึกว่า อืมไม่อยากให้มันจบเลยอะไรเงี้ยอยากให้แบบว่าไม่รู้ว่าเออ หวังดีมากก็ขอให้พี่แกแบบสู้ต่อแล้วก็เจอแต่สิ่งที่ดีนะครับ อืมไม่รู้เลยว่า ว่าแล้วพูด
เย้
เออ
ไม่เป็นไรเอาเท่านี้แหละ
ครับ
ประมาณนี้
ซึ่งซึ่งบอกเลยว่าอย่างที่พี่ผลบอกนะครับยังไม่จบไปเพราะว่าจริงๆ MXFRUIT เขาจะมีคอนเสิร์ตเขาจะปิดท้าย
ถูกต้อง
ก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้
ถูกต้องครับบัตรโซเอาแล้วด้วยนะ
ซึ่ง โซเอาแล้ว
สุดยอดมาก
ซึ่งผมบอกเลยว่าพอพูดถึงคอนเสิร์ตสุดท้ายเขาผมจำคอนเสิร์ตเขาเลยเดบิวต์คอนเสิร์ตเดบิวต์แรกของ
แรก
MXFRUIT ได้เลยที่เขาจะแบบจัดที่เหมือนเป็นชั้นดาดฟ้าอย่างเงี้ยแล้วก็แบบชิวๆเลย
จริง ใช่ใช่
เออเออแบบแบบ
rooftop rooftop
feel ๆนั้นแล้วแบบจำจำวันนั้นได้อยู่เลยร้องเพลงสักคำเออ
อ่ะ
นี่แหละบอกเฉย
ชอบอ่ะเออ
แล้วสตรอเบอรี่ไอศครีม
ดีดี
ไม่จับจับเหมือนว่าอยู่ดีเมื่อกี้เพลงเมื่อกี้มันเข้ามาในหัวคือเพลงทางเข้าไง
ไม่รู้ว่าคุณชื่ออะไรแต่คุณน่ารัก น่ารักอะ ขอบคุณค่ะ ไม่รู้ว่าคุณเป็นใครแต่ว่าผมชอบครับ ชอบครับ
แล้วแบบรู้สึกว่ามันเร็วมากมันมันก็อาจจะประมาณตั้งแต่ตอนนั้นเราเราเพิ่งเข้าเจ็ดไปเก้าจำได้แต่รู้สึกมันมันก็นานอะแต่ความรู้สึกเรามันยังจำในวันนั้นได้อยู่เนี่ยรู้สึกเร็วมาก
อืม
ครับผมก็ก็จริง เอ็ม วี ก็ชอบมากดีมากไวแบบวายดีมากมันเป็นแบบถ่ายแบบเรียกว่าอะไรนะพี่รันแบบว่า
เขาใส่ฟิลเตอร์ไหมเนี่ยใส่ฟิลเตอร์
สี่ต่อสามอะ
สี่ต่อสาม
สี่ต่อสามเฟรมใช่ไหมเฟรม
เฮ้ยเหมือนนี่เหมือนเหมือนในเหมือน
เหมือนแบบ
เออว่า
เหมือนใน cover cover ของผมเลย
ใช่เหมือนเหมือนพวก cover project พวกเราน่าจะได้
อุ้ย
cover ของผมก็สี่ต่อสามครับ
cover ผมยี่สิบตุลานี้รู้ป่ะ
เอ้ยคุณมาอะไรอ่ะ
ยิง ad ยิง ad
โอเคครับโอเคครับดีครับต่อครับ
ไปต่อ
โอเคครับก็ก็มันแบบมันเป็น feel แบบว่าเรียกว่าอะไรแบบ homey แบบว่าพอมันเป็น
อืม
พอภาพลง เอ็ม วี มันดูแบบว่าถ่ายกันเอง
แรปดี
เป็น feel แบบว่า
Joyride
เทสดี
taste ดีแบบว่าอยู่บนรถแล้วเราก็แบบนอนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันแบบ
กับเราว่า
อืม
feel ไปเที่ยวด้วยกันซึ่งผมรู้สึกว่า vibe เอ็ม วี แบบดีมากแล้วก็เออดี
อืม
งั้นขอเสริม เอ ต่อเลยครับผมเออไอ้ vibe เอ็ม วี เนี่ยมันก็แบบผมมีเข้าถึงง่ายมันดูเป็นคลิปที่เหมือนแบบว่าสมมติเราถ่ายโทรศัพท์เลื่อนเอ่อถ่ายไปเรื่อยๆไปดูความทรงจำที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยมันจะแบบเป็นคลิปที่เราเห็นได้จากเหมือนแบบคลิปที่เราถ่ายเล่นๆกันใน vibe ของ เอ็ม วี นี้นะแล้วก็มันจะมีซีนที่เอ่อซีนสุดท้ายที่เหมือนทุกๆคนเหมือนทริปใกล้จบแล้วอะแล้วเขาเขาร้อง
มองกล้อง
อืม
เพลงกันในรถเหมือนตอนนั้นคุยกับวันนั้นที่เขาปล่อยเพลงกันผมไปคุยกับเชลมาแล้วเชลก็บอกเออเป็นซีนที่ไม่เปิดเพลง
อ๋อไม่ใช่เลย
sync ด้วยเป็นร้องกันจริงๆแล้วร้องแบบ
อืมลองสด
a cappella สดประสานจริงๆกันในรถนั้น
จริงเหรอ
แล้วแบบแล้วปากก็ตรงแบบ
โอ
ตรงกับไอ้
้
speed บี พี เอ็ม ของเพลงจริงๆด้วยคือแบบร้องร้องจริงๆเลยไม่ไม่ไม่ได้เปิดเพลง
ว่ามันน่าจะเพราะนะดูน่าจะอัดไว้นะ
ใช่น่าจะน่าจะอัดไว้ครับผมแล้วก็
โอ้
เอ่อ vibe เอ็ม วี ก็ผมรู้สึกว่าเหมาะสมกับการที่เขาเหมือนปิดท้ายอัลบั้มของ Universe เพลงชื่อ Universe
อืม
มันมันทำให้เรารู้สึกแบบว่าอืม
ขนลุกว่าขนลุกเลยอ่ะ
อืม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 
นี่แหละคือ MXFRUIT
ครับ
ดีว่ะดีอ่ะดีดีเลย
ผม คืออยากจะบอกว่าในเรื่องราว เอ็ม วี มันเหมือนกับมันเล่าถึงการเดินทางทริปที่ผ่านมาแล้วก็ตอนสุดท้ายมันมันคือทริปที่มันจบแล้วใช่ไหมผมคิดว่า เอ็ม วี นี้มันมันคือการ wrap up ทุกช่วงเวลาตั้งแต่การเป็นศิลปินของ MXFRUIT มาว่าแบบเออการเดินทางของเขามาก็เหมือนกับทริปที่ผ่านมาแต่ว่าตอนเนี้ยมันกำลังจะจบแล้วซึ่งจริงๆเราก็ยังอยากจะให้ในไอ้ทริปที่เขาไปเนี่ยมันไปต่อกันไปเรื่อยๆแล้วก็ผมรู้สึกเหมือนกันว่าเพลงนี้เป็นเพลง
อืม
wrap up จบที่ดีเหมือนกันเพราะว่า อ่ามันเล่าถึงแบบว่าฉันดีใจที่แบบในในจังหวะนี้ฉันฉันได้พบกับเธอก็เหมือนกับว่าน่าผมคิดว่าน่าจะหมายถึงแบบการที่
ใช่
MXFRUIT ได้เจอกับสมูทตี้หรือว่าแบบว่าคนที่แบบอ่ารักเขาฟังเพลงเขาอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นเพลงปิดจบที่เพราะแล้วก็ลึกซึ้งครับ เอ็ ม วี ดี ลิงก์ sync ด้วย แล้วก็เข้าใจง่ายครับ
ก็รู้สึกว่าดู เอ็ม วี แล้วแบบเหมือนเอ่อ it hits different พอรู้ว่าแบบเหมือนเป็นเพลงสุดท้ายของเขาด้วยแล้วก็แบบทุกๆฉากมันรู้สึกแบบจริงๆในฉากเขายิ้มอยู่เขาสนุกกันอยู่แต่แบบในในใจผมมันจะรู้สึกว่าแบบความยิ้มนั้นมันเหมือน
มันมีข้างใน
มีความซึ้งอะซึ้งเพราะว่าเหมือนเป็นการสนุกครั้งสุดท้ายของเขาแล้วก็ก็รู้สึกว่าดูแล้วแบบเหมือนชีวิตจริงก็จะรู้สึกว่าแบบเออเสียดายแบบเขาเก่งกันมากเลยอะไรอย่างนี้แบบรู้สึกว่า ก็หวังดีกับเขาแล้วก็อยากให้เขาต่างคนต่างเดินในเส้นทางที่ถูกต้องกับเขาหลังจากนี้แล้วก็อยากแบบ wish luck ให้เขาเสมอตลอดไปครับแบบอยากจะบอกว่าแบบจากใจจริงๆว่าแบบแบบทุกคนเป็นศิลปินที่เก่งมากๆแบบด้วยความสามารถด้วยทุกอย่างใช่
ผู้อยู่แบบ deserve everything
จริง จริงครับพี่
แต่นะครับการจบของ MXFRUIT ครั้งนี้ก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าหรืออะไรนะครับผมเพราะว่าสุดท้ายแล้วทุกคนก็ไม่ได้ไปไหนทุกคนก็ยังมีเส้นทางของตัวเองนะครับในอนาคตพวกเขาอาจจะมารวมกันอีกก็ได้ครับงั้นทุกคนอย่าดึงเศร้าเลยครับผม
ครับผม
ผมว่าเบื้องหลัง เอ็ม วี นี้ต้องพูดสักหน่อยละอ่าทั้งเพลงและ เอ็ม วี นี้ เอ็ม วี นี้คือกำกับโดยใครนะ
จริงจริง พี่แคลร์
พี่แคร์
อืมใช่ซึ่งเขา
อืม
That Girls
กับ Fat Girl กับกับซีรีส์เรื่องนึงที่ผมเคยดูผมชอบดูมาก
เรื่องอะไร
อืม
ไอ้สามร้อยหกสิบห้าสามร้อยหกสิบห้าวัน
สามเนี่ย
สามร้อยหกสิบห้าวัน
อ๋อ
บ้านฉันและเธอ
อืม
สามร้อยหกสิบห้าวันบ้านฉันบ้านเธอ
อ่า
ผมชอบดูมากผมเคยดู
ซึ่งเอาจริงก็พูดถึงเพลงด้วยดีกว่าเพลงรู้สึกว่าเพลงนี้เอาจริงเพราะมากนะเพราะมากเลยซึ่งเบื้องหลังของเพลงนี้นี่คือเรียกว่าเป็นศิลปินที่เราก็คุ้นเคยอยู่แล้วนะครับผมอย่าง
อืม
ใครพี่บุญ
ครับผม
อย่างพี่เมโยเจมส์นะครับก็เป็นคน
Rapper.
เป็นแรปเปอร์ที่เรียกว่ามาแรงไฟลุกเลยนะครับผมแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ให้กับเพลงนี้ด้วยครับผม
อืมเป็นโปรดิวเซอร์ครับผม
ครับผมซึ่งเขาเคย produce เพลงชื่อว่า
Sorry ของ Dream Girl แล้วก็
Sorry ของ Dream Girls แล้วก็
Hot to Hot ของโฟอี
Hot to Hot ของ โฟร์อีฟ นั่นเองนะจ๊ะ
แล้วก็คนแต่ง
และ
คนแต่งเนื้อ
เพลงนะครับผม
แต่งเพลงเราต้องเพลง
คนแต่งเนื้อนี่สนิทมากครับผมการุชนีนะฮะรู้จักกันรู้จักกันครับผม
อืม
กาวชนี
ก็พี่การุชนีพี่การุชนีร้องร้องเพลงเพราะมาก อาร์ แอนด์ บี
ใช่เป็นเชื่อเขา
ครับผม
Baby T อ่า
Yeah.
รู้สึกว่าทั้งทั้งเพลงเนื้อเพลง เอ็ม วี มิกซ์ฟรุตทุกอย่างลงตัวไปหมดครับ
ครับผมก็สามารถดู เอ็ม วี นี้ได้ที่ช่อง Tada Labels นะครับสีน้ำเงินนะครับ
ครับผม
ครับ
แล้วก็ฟังในเพลงได้ตามทุก streaming platform เลยนะเอาจริงผมชอบท่อนฮุกแบบว่าชอบเนื้อท่อนฮุกมาก
อ่ะลองลองสิ
จักรวาลนี้นะมีดาวอยู่นับล้านใครจะไปคิดนะผมว่าเราจะได้มาเจอกันจะได้พบกัน
ครับ นี่ ประมาณนี้ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณสมูทตี้ทุกคนที่ติดตามพี่ๆ
ครับผม
MXFRUIT ด้วยนะครับแล้วขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู reaction นี้ด้วยนะครับสำหรับพวกเราในวันนี้ก็ลากันไปก่อน
ลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Love you, MXFRUIT.
ใครจะไปคิดและฝันว่าเราจะได้พบกัน เธอทำให้โลกใบเล็กของฉันมีความหมาย